ปัญหาและเฉลย วิชาธรรม นักธรรมชั้นโท สอบในสนามหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง บูชาสอง คืออะไรบ้าง การสมาทานศีลห้าเป็นประจำ จัดเป็นบูชาประเภทใด ตอบ คืออามิตรบูชา บูชาด้วยอามิตรคือสิ่งของหนึ่ง ปฏิบัติบูชา บูชาด้วยการปฏิบัติตามหนึ่ง จัดเป็นปฏิบัติบูชา ข้อสอง ญาณสาม ที่เป็นไปในทุกสมุทัย มีอธิบายว่าอย่างไร ตอบ หนึ่ง ปีชายังรู้ว่า นี้ทุกสมุทัย จัดเป็น สัจจญาณ สอง ปีชายังรู้ว่า ทุกสมุทัยเป็นสภาพที่ควรละ จัดเป็นกิจญาณ สาม ปีชายังรู้ทุกสมุทัย เป็นสภาพที่ละได้แล้วจัดเป็นกตญาณ ข้อสาม เมตตา มีความหมายว่าอย่างไร เมตตาในพรหมวิหาร และในอัปปมัญญา ต่างกันอย่างไร ตอบ มีความหมายว่า ปรารถนาความสุขความเจริญต่อผู้อื่น ด้วยความจริงใจ ต่างกัน โดยวิธีแผ่คือ แผ่โดยเจาะจง ก็ดีไม่เจาะจงก็ดี จัดเป็น พรหมวิหาร แผ่โดยไม่เจาะจงไม่จำกัด จัดเป็นอัปปมัญญา ข้อสี่ มารห้า คืออะไรบ้าง กิเลสได้ชื่อว่ามารเพราะเหตุไร ตอบ คือ ปัญจขันธ์ กิเลสอภิสังขารมรณะและ เทวบุตร ได้ชื่อว่ามาร เพราะผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสแล้ว กิเลสย่อมผูกรัด ไว้บ้าง ย่อมทำให้เสียคนบ้าง ข้อห้า ในธรรมคุณบทว่า พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว พระธรรมนั้นหมายถึงอะไร ตอบ หมายถึง ปริยธรรมกับปฏิเวธธรรม หรือโดยพิสดารได้แก่สัทธรรมสิบคือ โลกุตละธรรมเก้า กับ ปริยัติธรรมหนึ่ง ข้อหก วิญญาณทิฏฐิ ต่างจากสตาวาสอย่างไร ตอบ ต่างกันอย่างนี้ ภูมิเป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณเรียกว่าวิญญาณทิฏฐิ ภพ เป็นที่อยู่แห่งสัตว์เรียกว่าสตาวาส ข้อเจ็ด ในอวิชชาแปด ข้อที่ว่า ไม่รู้จักอนาคต มีอธิบายว่าอย่างไร ตอบ มีอธิบายว่า ไม่รู้จะคิดล่วงหน้า ไม่อาจปรารภการที่ทำหรือเหตุอันเกิดขึ้นในปัจจุบันว่าจะมีผลเป็นอย่างนั้นนั้น ข้อที่แปด คำว่า อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรง คือปฏิบัติเช่นไร ตอบ คือ ไม่ปฏิบัติลวงโลก ไม่มีมายาสาไถ ประพฤติตรงต่อพระศาสดา และเพื่อนสาวกด้วยกัน ไม่อำพรางความในใจ ข้อเก้า สังโยชน์คืออะไร พระโสดาบันละสังโยชน์อะไรได้เด็ดขาด ตอบ คือ กิเลสอันผูกใจสัตว์ไว้ ละสังโยชน์ สามเบื้องต้นคือ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม ศีลพัตตปรมาส ข้อสิบ ครุกรรม คืออะไร ในฝ่ายอกุศล และฝ่ายกุศล ได้แก่อะไร ตอบ คือกรรมหนัก ครุกรรมในฝ่ายอกุศลได้แก่ อนันตริยกรรมห้า ครุกรรมในฝ่ายกุศล ได้แก่สมาบัติแปดประการ